สันติสุขนั้นยังไม่สิ้น หากทวินหา จะมาเอง
เมื่อพูดถึงส้มโชกุนหลายคนมักจะนึกถึงส้มโชกุนของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ด้วยความโดดเด่นของรสชาติหวานอมเปรี้ยวและกลิ่นหอมเฉพาะตัว ส้มโชกุนจึงเป็นพืชเศรษฐกิจและเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ปัจจุบันนี้ส้มโชกุนไม่ได้มีเฉพาะแต่ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเท่านั้น แต่มีเกษตรกรจากตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสได้พัฒนานำส้มโชกุนมาปลูกบนเทือกเขาบูโด จนประสบความสำเร็จได้ส้มคุณภาพรสชาติดีไม่แพ้ของอำเภอเบตง
ก็คือมาจากความนึกคิดของเรา จะทำยังไงให้ มีความเป็นอยู่คือสามารถเลี้ยงตัวและครอบครัวได้ ก็คือเรา คิดขึ้นมาว่าจะทำยังไง ก็คือ ไปดูพืชหลายๆตัวนะเห็นว่าราคาดีก็เลยมาคิดก็อยู่หลายปีเหมือนกันว่ากว่าจะได้บวกลบคูณหารว่าต้นหนึ่งจะได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็เลยเป็นจุดประกายให้เรา อยากจะทำ
นายอาบูบากาบนับเป็นเกษตรกรคนแรกในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่หันมาปลูกส้มโชกุนและประสบความสำเร็จ มีผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ สามารถนำไปจำหน่ายได้ในราคาดี และยังเป็นต้นแบบให้แก่เกษตรกรรายอื่น ให้หันมาปลูกพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ นอกเหนือจากการทำสวนยางพาราเพียงอย่างเดียว เพื่อเป็นพืชทางเลือกเสริมรายได้แก่เกษตรกรในยามที่พืชผลทางการเกษตรราคาตกต่ำ
คนรอบข้างเขาหาว่าจะปลูกทำไม ไม่ เปรี้ยวก็เปรี้ยวพื้นที่บ้านเราไม่เหมาะสมปีที่3นี้ผลผลิตของเราออกสู่ตลาด นั่นแหละตอนนั้นแหละ ที่ทำให้คนแถวบ้าน รู้จักถ้าคิดแบบคร่าวๆนะต้นหนึ่งก็จะได้ประมาณ20กิโลต่อต้นปีที่3มาคูณกับจำนวนต้นที่137ต้นเมื่อกี้2ก็จะได้ประมาณ2ตันกว่าๆรายได้ราคานี้ เอาตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ50บาท คือราคานี้คือยังไม่ได้ตายตัวนะเพราะว่ามันเป็นกลไกของตลาดอยู่
ความสำเร็จของนายอาบูบากาเกษตรกรสวนส้มโชกุนแห่งเทือกเขาบูโด ในพื้นที่ตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสที่ได้ทดลองปลูกส้มโชกุนพืชเศรษฐกิจทางเลือก ที่ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ช่วยสร้างความเชื่อมั่น และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เกษตรกรรายอื่น ได้มีกำลังใจในการพัฒนาตนเอง และนอกจากนี้ทางเกษตรอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสได้ขยายผลให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรขึ้นในพื้นที่ โดยนักท่องเที่ยวหรือผู้สนใจสามารถติดต่อขอเยี่ยมชมและมาลิ้มลองรสชาติของส้มโชกุนสดๆจากต้น ส้มโชกุนแท้จากเทือกเขาบูโด ที่มีรสชาติดีรับรองหากใครได้ชิมแล้วจะติดใจ ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน